สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่หน้ากำลังติดสารเหมือนกับหนิงนะคะ เรามาใช้ครีมเซเว่นรักษาหน้าไปพร้อมกันค่ะ ดูหน้านะคะ พังมาก อันนี้กล้องปรับแสงเนียนมาก ตัวจริงพังมากเลยนะคะ โอเคค่ะนะคะหนิงก็จะใช้นะคะ สีตัวนี้นะคะ รักษาสิวนะคะ ตัวแรกนะคะหนิงจะใช้ตัวนี้นะคะทำความสะอาดผิวหน้าก่อนที่หนิงจะล้างหน้านะคะ และหนิงก็จะล้างหน้าด้วยตัวนี้นะคะ Clean and Clear นะคะ แล้วก็จะทำความสะอาดหน้าหลังล้างหน้าอีกทีนะคะ ด้วยน้ำเกลือนะคะ แล้วก็จะใช้สมุตโตะนะคะ ทาหน้าเช้าเย็นนะคะ อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ เดี๋ยวหนิงมาอัปเดตหน้าให้ดูนะคะว่าน่าจะดีขึ้นไหมหรือจะพังค่ะ คอยติดตามนะคะ